แล้วถึงจะไม่บริสุทธิ์จริงๆแต่ว่ามันบริสุทธิ์กว่าทุกอย่างแล้วมันเป็นอนูสำคัญที่สุดของสังคมในการที่จะเดินก้าวหน้าต่อไปในการเป็นสังคมอารยะที่ไม่ให้การเมืองเนี่ยเข้าไปก้าวล่วงเพราะนั้นเนี่ยเสรีภาพนักวิชาการเนี่ยต่างประเทศเขาถือมากๆแม้กระทั่งคุณบริจาคเงินให้กับมหาวิทยาลัยเนี่ยนะให้กับโปรแกรมต่างๆอย่างเป็นที่เป็นเรื่องเป็นราวที่กรณีที่ฮาร์วาร์ดต่อให้สถานทูตไทยเนี่ยนะครับเอาเงินไปบริจาคให้เขานะครับเต็มๆจ้างอาจารย์ได้ตลอดไปตลอดปีตลอดชาติเนี่ยแต่ถ้าไปพูดอะไรที่ทำให้เขาเห็นว่าไปเพื่อจะไปสานนโยบายทางการเมืองด้านใดด้านหนึ่งเช่นจะไปอวยเจ้าถือเป็นการไปปักธงเหมือนกับที่สุรินทร์พิศสุวรรณได้พูดไว้เนี่ยเขาได้ยินปุ๊บเขาเอามาเขียนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ แล้วอาจารย์อย่างอาจารย์ไมเคิลเฮิร์สเฟลด์ซึ่งเป็นคนที่ริเริ่มโครงการไทยศึกษาที่ฮาร์วาร์ดนั้นถึงขนาดต้องออกมาพูดถึงแม้ว่าจะไม่กล้าพูดตรงๆเพราะว่าก็คงได้มีการไปขอร้องกันอยู่แต่ท่านก็บอกว่าหลักการของเรานั้นต้องถือหลักว่าบริจาคแล้วจะมาก้าวล่วงไม่ได้ เขาไปกันถึงขนาดนั้นวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณนะครับคณาจารย์ต่างๆจาก16สำนัก16สถาบันที่ได้ร่วมกันลงนามนะครับประณามการกระทำของรัฐบาลประยุทธ์สิ่งนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นนักวิชาการและเป็นนะคนที่เชื่อมั่นในพลังอันบริสุทธิ์และความสำคัญของวิชาการเนี่ยขอให้พี่น้องทั่วโลกได้ช่วยกันเขียนจดหมายส่งไปยังรัฐบาลส่งไปยังเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศสถานทูตและที่สำคัญที่สุดมหาวิทยาลัยต่างๆที่ท่านเรียนอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยที่มีไทยศึกษานะครับ Thai Studies Program อยู่เนี่ยนะครับให้เขาได้รู้ได้เห็นว่าสิ่งนี้เราจะยอมไม่ได้นะครับเขียนไปถึงยูเนสโกเขียนไปถึง UN เขียนไปถึงผู้นำประเทศต่างๆเอากันให้ถึงที่สุดครับยังไงเราจะต้องเรียกร้องพื้นที่สำหรับการเป็นประเทศที่มันมีอารยะนะครับเรายังไงก็แล้วแต่ผมก็ยังไม่เชื่อว่าเราควรจะถอยหลังไปถึงขนาดเป็นเหมือนประเทศอิหร่านที่ประเภทเอาทหารเข้าไปอยู่ในห้องเรียนหรือว่านะครับครูเนี่ย จะต้องบังคับให้นักเรียนเรียนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับหรือถ้าสอนนอกร่องนอกรอยแล้วปุ๊บทหารจะต้องเอาไปจับไปยิงไปทิ้งอะไรเงี้ยหรือจับตัวไปข่มขู่เนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วแต่วันนี้ประเทศไทยเราไปถึงขั้นนั้นเกือบจะตรงนั้นแล้วนะครับ ดีว่าอาจารย์นิธิยังมีภาษีมีอะไรอยู่บ้างแต่ในที่สุดก็ต้องจบ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับวันถัดมานะครับจะดำเนินการอีกก็ถูกทหารก็ไปแทรกแซงอีกผมถามว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะให้บ้านเราเมืองเรามันเป็นอย่างนี้อีกหรือครับเราจะยอมรับสิ่งนี้หรือเป็นโจทย์ให้นะครับถ้าพี่น้องทำอะไรได้ผมขอร้องเรียนให้ ครูบาอาจารย์นะครับอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยต่างๆทั้งหลายทั่วโลกนะครับได้ช่วยกันส่งเสียงตรงนี้ออกไปเพื่อเป็นแรงกดดันให้เกิดการประณามแล้วก็ให้รัฐบาลของ นายประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้เลิกการกระทำอย่างนี้เสียนะครับคุณอาคมขอบคุณมากๆนะครับที่ให้โอกาสครับก็เป็นเรื่องที่ผมเห็นว่าสำคัญจริงๆครับ
สำคัญฮะสำคัญคือไอ้การศึกษานี่ ปิดกั้น คุณเป็นหลับตาเห็นเลย ความเจริญไม่เกิดแล้วพัฒนาการไม่มีถูกไหม
ครับ ครับ
คุณไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ไม่มี ขอบเขตจำกัดว่าให้แค่รู้แค่นี้ คุณก็มีแต่ประชากรที่เรียกว่ามันยังไงอยากให้ประชากรมีปัญญาอ่อน วิธีการอย่างนี้ไม่ work แล้วสมัยนี้คุณเพียงเด่นผมควรที่จะกล่าวด้วยนะฮะว่า ถ้าเผื่อเราจะต่อสู้ นะฮะณเวลานี้ มันควรที่จะรู้แล้วว่าต้นตอปัญหานี่มันมาจากไหน ถ้าเผื่อใจผมเนี่ยนะจากการศึกษาของผมเนี่ย
ครับ
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ ไอ้การทำลายอย่างบ้าคลั่งเพื่ออำนาจเนี่ยโดยไม่คำนึงถึง พี่น้องประชาชนไม่คำนึงถึงความเสียหายของประเทศชาติส่วนรวมของ เนี่ยนะ ผมก็ไม่รู้จะเอาระบบนี้ ระบอบนี้ทำไมระบอบราชาธิปไตย
อืม
ไม่ควรมีแล้ว คือตัด เป็นคนเดียวนะ ที่เป็นตัวถ่วงความเจริญเนี่ยมาตั้งแต่สมัยอดีตการนู้น อดีตการ ก็ยังดีอยู่นะไอ้ความเป็นพัฒนาการเนี่ยของชนเผ่า หัวหน้าเผ่าขึ้นมาเป็นเจ้าเมืองเจ้าเมืองมาเป็นกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยตาม ความเติบโตของกลุ่มคนนะ แต่ว่ากษัตริย์ที่ผมบอกปัญญาอ่อน ทุกคนรู้ว่ากษัตริย์มีอำนาจทุกคนรู้ว่าบัลลังก์เนี่ยหาได้ นี่ไม่ใช่เพิ่งสมัยใหม่อดีตการเนี่ยมาแล้ว ผู้คนจีนเนี่ยพูดจริงๆเองนี่เป็นคนจีนนะ พวกคนจีนเองเนี่ยตัวดีเลย เอาการพนันเนี่ยเข้ามาประเทศไทย เพราะรู้ว่าการพนันเนี่ยเป็นตัวหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ เพราะฉะนั้นเอาเงินส่วนที่ได้กำไรในการเปิดบ่อน ไปถวายให้ กษัตริย์แต่งตั้งให้เป็นนายบ่อนเบี้ย พวกที่พูดไทยไม่ได้ไม่ใช่ จะเป็นผัวจริงๆแล้วเขาเรียก ผัวจี้ ผัวจี้นี่คือหมายว่าเขาสมัยก่อนเล่นกันท่าหลาย ไอ้เม็ดละหงก็ได้เม็ดข้าวก็ได้ หยิบเข้ามากำนึงแล้วก็แยกสี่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 จน ไอ้กองสุดท้ายเนี่ยจะเหลือ1 เม็ด2 เม็ด3 เม็ด4 เม็ด ก็ แล้วแต่ใครแทงเบอร์ไหน ก็ได้ไปอะไรแบบนี้เป็นต้นนะนกกระจุงก็ตอบเลยคุณเรียนเห็นนะ
ครับ
แล้วพัฒนาการเนี่ยของการได้ เงินจากการกำไรของบ่อนเขาเรียกผง ตรงที่คือการเล่นการพนันในแต่ละรอบแล้วมี กำไรเยอะเนี่ยเขาก็จะเก็บค่าสงเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วแต่ตกลงเลย ถ้าเก็บมากก็ไม่ค่อยมีคนเล่น เล่นกันทั้งวันทั้งคืนค่าสงฆ์เป็นจำนวนเงินมหาศาลแต่ตอนหลังเนี่ย
ครับ
พัฒนาการเนี่ยไม่ได้ขึ้นตรงถึงกษัตริย์ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็อยู่ในระดับของ สถานีตำรวจกอง กำกับการกองบังคับการกองบัญชาการอะไรอย่างนี้ ที่ออกมาเป็นขบวนการส่วยเพื่อให้มันเปิดบ่อนได้ เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยนะว่า ความเป็นกษัตริย์เนี่ยหลังจากไม่มีการสงครามเหมือนสมัยกรุงศรีอยุธยา กษัตริย์เนี่ยราชวงศ์ทุกคนที่จะไม่เรียกทุกพระองค์ แล้วนอนกินนะแล้วเอา ส่วนเนี่ยนะ ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยเก็บเกี่ยวแบบชนิดที่เรียกว่ารีดเลือดกับปูเนี่ยแล้วตัวเองก็ไปเสพไปใช้แบบชนิดบ้าเลือดในยุโรปอย่างรอห้านี่ แล้วก็ไอ้กษัตริย์คนนี้ก็ได้ชื่อว่าโอ้โหทรงพระปรีชาสามารถ ถ้าถามผมนะฮะ ใจผมเนี่ยนะ ถ้าเผื่อไม่สู้ถึงขั้นเปลี่ยนแปลงแล้ว ผมไม่อยากสู้ไม่อยากร่วมสู้ด้วย แต่ถ้าเผื่อจะให้ผมนำการสู้
อืม
ผมต้องสู้ถึงระดับนั้นเลย นะครับ
อืม
เพราะไม่งั้นไม่มีประโยชน์อะไรป่วยการก็ยังเอาสถาบันอยู่เนี่ยไว้เป็นตัวล่ออ้าวอันนี้ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศนี่อยากเป็นฐานศาลฎีกาไหมอยากจะเป็นองค์กรอิสระไหม ถูกไหมคุณเป็นบุญจะจบเมื่อไหร่
ครับ
พี่น้องประชาชนก็ยังคงลำบากเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ต้องประกาศจุดยืนเลยฮะอยู่ตรงไหน แล้วถ้าเผื่อสู้ไปอวยไปสู้ไปอวยไปต้องเอาบทเรียนพวกนี้เนี่ย <coughs> มาทบทวน และยกเลิก ทักษิณเนี่ยไปอยู่ในดวงใจของคนทุกคน แต่ทำไมคนทุกคนเวลานี้หันหลังให้ทักษิณตรงนี้ต้องเอามาพิจารณา ผมไม่ได้พูดอย่างนี้เพื่อให้เพิ่มความเกลียดชังคุณทักษิณ เขายังเป็นคุณูปการ สำหรับพี่น้องคนไทยเขายังเป็นคุณูปการสำหรับประเทศชาติ ความจริงคุณทักษิณควรที่จะได้เป็นรัฐบุรุษด้วยซ้ำไป ถ้าเปลี่ยนความคิดสักนิดเดียวนะฮะผมยังมีความหวังลึกๆอยู่ว่า ไอ้ภาพที่เห็นอยู่ณเวลานี้ เป็นทักษิณ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ คุณเพียงเป็นก็คงจะเวทแอนด์ซีนะ
<laughs> ครับ ครับ
เราคงจะ หมดเนื้อหาสาระที่อยากจะนำเสนอแล้วคุณเพียงเป็น
ครับก็ สาระครบคุณอาคมวันนี้เต็มอิ่มจริงๆผมอาจจะแบ่งเป็น2ตอนนะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงกับ40ประมาณ45นาที นะครับแบ่งเป็น2ช่วงพี่น้องจะได้ฟังแล้วก็นะครับมีเกิดติดขัดตรงกลางตรงไหนเนี่ยจะเว้นไปทำธุระอะไรก็จะได้กลับมาฟังได้นะครับ ก็มีประเด็นหลักๆในเรื่องของ นะครับ dynamics ของเรื่องทหารเนี่ยว่าใครสำคัญแค่ไหนตัวแปรต่างๆความสัมพันธ์ในกองทัพต่างๆเนี่ย ที่เรากลัวว่าประยุทธ์จะต้องอยู่ยืนโยงไปยาวนานเนี่ยนะครับก็ให้พี่น้องได้เกิดกำลังใจว่านะครับพวกนี้มันทำลายตัวมันเองส่วนประชาชนเราเองนั้นก็มีงานต้องทำกันหลายเรื่องเราก็ต้องทำกันต่อไปเรื่องบางเรื่องทำโดยที่ไม่ต้องเป็นอันตรายนะครับในส่วนของที่เกี่ยวเนื่องกับทางคุณทักษิณเนี่ยข้อคิดสำคัญก็คือในเรื่องของนี่แหละจุดแข็งจริงๆที่ คุณทักษิณเนี่ยถือว่ายืมมาเป็นจมูกหายใจได้หรือว่ามาเอาเป็นจมูกร่วมกันหรือว่าใช้อากาศร่วมกันใช้เครื่องไม้เครื่องมือหายใจร่วมกันก็คือประชาชนนั่นคือจุดแข็งของคุณทักษิณการที่ไปฝากความหวังไว้กับทหารกับคนที่เขาเสี่ยงแล้วก็เขายังมีนะความสัมพันธ์กับกลุ่มอำนาจผลประโยชน์อื่นเนี่ยจะหวังให้เขานะครับเอามารับใช้หรือว่าเอาจับหยิบยื่นผลประโยชน์จากการยึดกลุ่มอำนาจให้นั้นคงไม่ใช่เรื่องที่จะหวังได้นะครับบทเรียนมันมีให้แล้วแล้วก็เรื่องการทำความดีนั้นคุณต้องทำด้วยตัวเองอำนาจก็เช่นกันต้องทำด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยข้อคิดซึ่งผมคิดว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับแล้วเรื่องการต่อสู้ผมเองยกมือสองข้างเลยคุณอาคมครับนะครับแล้วพี่น้องเองที่ฟังอยู่ใครเห็นด้วยคุณอาคมยกมือขึ้นนะครับว่าการต่อสู้ต้องให้ถึงที่สุดนะครับเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนระบอบนะครับโดยเฉพาะยิ่งจะต้องไม่เลี่ยงในเรื่องของการแตะต้องกับอำนาจของกษัตริย์นะครับ ก็ ครับ
คุณเทดินนะ
ครับ
ผมได้รับรายงานมาจากที่ผมนับถือคน
ครับ
ส่งข้อความผ่านมาให้ผมเนี่ยเดี๋ยวนี้เอง เขาบอกหรือควรที่จะต้องพูดถึง องคาพยพในส่วนขององคมนตรี
อืม
ไม่ใช่จำกัดที่อำนาจเพียงเป็นนะ คุณเพียงดินผมขอที่ปิดท้ายรายการตรงนี้เลยนะอ่านให้ฟังนะฮะข้อความไม่ได้แก้ไขเพิ่มเติมเลย
อืม ครับ
เขาบอกพลอากาศเอกสิทธิ์เสวตศิลาเนี่ยเป็นคนวางแผนให้สมัครลาออกหรือยุบสภาเมื่อปี 2550 แต่สมัครไม่ยอมทำตามเตรียมแผนที่จะถอดสมัครออกจากตำแหน่งนายกโดยกำหนดให้ อนันต์ปัญญาชุนเนี่ยแต่ขั้นตอนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ต้องกำหนดว่านายกไม่ต้องผ่านการเลือกตั้ง แผนดังกล่าวเนี่ยเสนอต่อในหลวง นะฮะที่วังไกลกังวล มีนายทหารอากาศระดับสูงเนี่ยให้การสนับสนุนมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ หนังสือพิมพ์ผู้จัดการนี่ก็มีนายปราโมทนครทัพ เป็นผู้สนับสนุนอย่างแข็งขัน แต่ยังไม่ทันทีที่พลเอกอนุพงษ์และนายอนันต์จะตอบรับ ศาลรัฐธรรมนูญก็มีการปลดนายสมัครด้วยข้อหา ทำกับข้าวนี่ก็คืออยู่หลังฉาก จริงเท็จยังไงเนี่ยนะเวลานี้อนุพงษ์ก็ยังอยู่บนตำแหน่ง ใช่ไหมฮะรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยปราโมทนครทัพยังเป็นส่วนของที่เป็นผู้จัดการ สิทธิ์เสวตศิลาเวลานี้ยังมีอายุ นะฮะยัง มีชีวิตอยู่ นายอานันต์ก็ยังมีชีวิตอยู่ถามอย่างนี้ก็ว่าใช่ไม่ใช่ผ่านไปทั้งครอบครัวเสวตศิลาด้วยนะ โอเคฮะคุณเพียงดินผม สบายใจที่ได้ทำหน้าที่ของผมครบถ้วนแล้ว
ครับครับก็ขอบคุณมากๆคุณอาคมไอ้ประเด็นท้ายๆเรื่องตัวบุคคลเนี่ยจริงๆครับ18อรหันต์แล้วยังไม่พอยังมีพวกที่อยู่ข้างนอก18อรหันต์แต่มีไอ้ตัวหนึ่งซึ่งแหมนะพูดสักหน่อยคุณอาคม ไอ้ที่เขาให้จัดการเลือกตั้งมันไม่ยอมจัด แล้วพอแหมวันนี้เนี่ยออกไปดูงานนู่นสกอตแลนด์เลยนะไปอังกฤษไปสกอตแลนด์ไปดูว่าเขาทำการเลือกตั้งกันอย่างไรนี่ ก่อนจะขึ้นมาเป็นคนทำหน้าที่กกต.นี่มันไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ไม่เคยทำวิจัยไม่เคยศึกษากันเรื่องการเลือกตั้งมาก่อนเลยหรือยังไงนะครับ นี่ก็พี่น้องเขาก็คงจะฝากมานี่ก็เป็นตัวหนึ่งครับไอ้พวกเก่าๆแก่ๆก็มีไอ้พวกที่หน้าใหม่ๆไอ้พวกนะครับเป็นดาวรุ่งขึ้นมาในสมชัยนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเอาเราปิดท้ายด้วยเรื่องคุณสมชัยนะครับคุณอาคม
คือ อย่างนี้นะ
ครับ
คุณเด่นเขาไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเลยนะ
อืม
ว่าในกรณีของสกอตแลนด์ เขาเรียกว่าประชาพิจารณ์หรือความเห็นของประชาชน ที่เรียกว่า Public Info นี่ไม่ใช่ไม่เป็นการเลือกตั้งนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่เลย
ครับ
ไม่ใช่ election campaign นี่แน่นอนเลย
ใช่ มันเป็นการลงประชามติใช่ไหมคุณอาคมเป็น
แล้ว
referendum นี่ครับ ครับ
ก็ที่ออสเตรเลียนี่เขาเคยทำแต่ก็แพ้ไปทุกคนก็ยังอยากได้กษัตริย์อยู่
ครับ ครับ
นะฮะ แต่ว่าของเขาเนี่ยมีเงื่อนไขหนึ่งกษัตริย์ของเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยเขาก็อยู่ของเขานิ่งๆใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนไดอาน่าตายเนี่ยโทนี่แบร์นี่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ยังสามารถสะกิดอลิซาเบธได้ว่าดูจะไม่ทำอะไรสักอย่างเลย เขาก็เป็นอดีตสะใภ้ของเจ้าเนี่ย ประชาชนเขาเอา ไม้มาวางเป็นหน้ารั้ววัง นั่น เป็นเรื่องถึงนำรถธงชาติเห็นไหม แต่ของเราเนี่ยถามหน่อยประยุทธ์จันทร์โอชากล้าบอก ช่างหัวมันนะว่าพระองค์ท่านหยุดเถอะยิ่งทำยิ่งเจ๊งยิ่งทำเนี่ยเดี๋ยวตายหากันหมดทั้งคณะ
อืม
ไม่กล้าใช่ไหม
ครับ
ครับครับคุณเพียงเชิญต่อฮะผมคงจะต้อง
ครับ ก็เราคงจะได้เนื้อหาสมบูรณ์แล้วคุณอาคมครับเราลาท่านผู้ฟัง พี่น้องประชาชนเจ้าของประเทศไปพร้อมกันเลยก็แล้วกันคุณอาคมขอบพระคุณมากนะครับ